สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ Mystery World กันอีกแล้วนะครับ เมื่ออาทิตย์ก่อนผมได้ไปเยี่ยมวาซามิวเซียมที่สวีเดนมานะครับ พิพิธภัณฑ์นี้นะครับเป็นพิพิธภัณฑ์ที่มีเรือรบที่เคยทรงพลังที่สุดในโลกจอดอยู่ แต่เรือที่เดือดที่สุดในโลกขนาดเนี้ยกลับจมภายในไม่กี่นาทีที่ออกตัว มันเป็นไปได้ยังไง ผมจะมาเล่าให้ฟังกัน ในช่วงปี 1600 ถึง 1700 นะครับสวีเดนเนี่ยกำลังสู้สงครามกับโปแลนด์และก็อาณาจักรโรมันอยู่ โดยที่สวีเดนเนี่ยเขาเทพในการสู้ทางบกมากๆนะครับ แต่การต่อสู้บนท้องทะเลบอลติกเนี่ยพวกเขากลับแพ้แทบทุกครั้งเลย พวกเขาแพ้ได้ยังไงนะครับ พวกเขาแพ้เพราะว่าเรือรบของสวีเดนส่วนมากตอนนั้นน่ะถูกออกแบบมาให้เน้นพุ่งชนอย่างเดียวแบบชนแล้วก็ให้คนโดดไปสู้กันบนเรือนู้น เพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปว่าทางสวีเดนเขาเก่งด้านสู้การปะทะบนบกใช่ไหมเขาก็เลยแบบถึงจะสู้บนเรือกูก็จะขึ้นไปสู้บนบกก็คือบนเรือของมึงอะไรอย่างนี้ แต่การสู้บนทะเลมันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะครับ เพราะประเทศอื่นๆนะครับก็จะเน้นไปทางปืนใหญ่บนเรือกันทำให้สวีเดนเนี่ยเสียเปรียบเป็นอย่างยิ่ง ในปี 1626 นะครับ พระราชากุสตาวุส อดอลฟุส ของสวีเดนเนี่ยคิดว่าได้เวลา up level เรือรบของพวกเขาแล้ว เขาเลยสั่งสร้างเรือรบที่มีชื่อว่าวาซ่าขึ้นมา ซึ่งเป็นเรือรบที่กำลังจะเป็นเรือรบที่ทรงพลังมากที่สุดในโลก จากเรือรบปกติของสวีเดนตอนนั้นที่ถูกสร้างมาเพื่อพุ่งชนเป็นหลักนะครับ มีปืนใหญ่แค่ชั้นเดียว ในเรือวาซ่าเขาเลยจะเพิ่มขึ้นมาเป็น 2 ชั้นเลย จากเดิมที่ปืนใหญ่บนเรือรบของเขานะครับมีอยู่แค่ 24 กระบอกเท่านั้น เขาก็จะเพิ่มมาอีกชั้นให้มันกลายเป็น 36 กระบอกได้ แต่พระราชาก็ไม่พอใจนะครับ อยากให้มันโหดกว่านั้นอีก 36 ไม่พอ เขาเลยบอกว่าเนี่ยยัดไปเลยคูณ 2 72 กระบอกไปเลยปืนใหญ่ ขอเน้นๆ เรือวาซ่านี้เลยเป็นเรือรบที่ทรงพลังที่สุดในโลกขึ้นมา ถ้าเรือลำไหนผ่านมาโดนวาซ่ายิงใส่นี่ก็คือยับทันทีนะครับ ปืนใหญ่เยอะขนาดนั้น แต่แค่จากตรงนี้ทุกคนก็คงเริ่มเห็นปัญหาของเรือลำนี้แล้วใช่ไหม แต่ไม่ได้จบแค่นั้นนะครับ การสร้างเรือรบที่ทรงพลังที่สุดในโลกอ่ะยังไม่มากพอสำหรับพระราชา พระราชาเขากลับรีบด้วย ด้วยความที่พวกเขาอยู่ระหว่างสงครามใช่ไหมไม่มีเวลามารอช้า พระราชาก็เลยแบบเฮ้ยรีบสร้างเรือนี้ให้เสร็จเดี๋ยวนี้ แล้วด้วยความที่พวกเขามีเวลาน้อยใช่ไหมเขาก็เลยไม่มีเวลามาสร้างเรือที่มันใหญ่พอที่มันจะสามารถใส่ปืนใหญ่ 72 กระบอกได้จริงๆ พวกเขาเลยต้องยอมพยายามยัด 72 กระบอกเนี่ยเข้าไปในเรือในไซส์ที่มันใส่ได้แค่ 32 กระบอกเท่านั้น ก็คือเรือ 2 ชั้นที่ผมพูดไปตอนแรก ซึ่งปืนใหญ่แต่ละอันเนี่ยมันก็หนักมากๆอยู่แล้วใช่ไหมพอยัดปืนใหญ่ 72 กระบอกเข้าไปในเรือที่มันควรจะใส่ได้แค่ 32 กระบอกแล้วเนี่ยมันยังไม่มากพอ พวกเขาได้แปะประติมากรรมรูปปั้นต่างๆ เข้าไปบนตัวเรือด้วยให้มันสวยขึ้น เพื่อเหมือนบ่งบอกถึงการออกเรือรบที่ยิ่งใหญ่ลำแรกของสวีเดนอะไรแบบนี้เขาเลยต้องการให้มันอลังการไปเลย แปะรูปปั้นแปะอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับพระราชาเกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์ของสวีเดนสีสันสวยงามเต็มเรือไปหมดเลย พอสร้างเสร็จเนี่ยในการที่เขาจะออกเรือนะปกติพวกเขาต้องมีการทดสอบความมั่นคงของเรือก่อนนะครับวิธีการทดสอบที่เขาทำนะครับก็คือการให้ลูกเรือเนี่ยวิ่งไปกลับระหว่างฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาของเรือ เพื่อดูว่าเรือเนี่ยสมดุลไหม แต่ด้วยความที่เรือลำนี้นะครับหนักด้านบนมากๆจากปืนใหญ่แล้วก็ลูกปืนอีกเต็มไปหมดเลยทำให้จุดศูนย์กลางที่เป็นตัวถ่วงน้ำหนักของเรือเนี่ยมันอยู่สูงเกินไปด้านล่างเนี่ยมันเบามากเลยพอพวกลูกเรือเนี่ยลองวิ่งไปวิ่งกลับแล้วเนี่ยทำให้เรือมันยิ่งโคลงเคงขึ้นไปใหญ่โคลงเคงจนพวกเขาต้องยกเลิกการทดสอบอันนี้ไปก่อนเลยเพราะว่าไม่งั้นเรือมันอาจจะจมตั้งแต่การทดสอบแล้วก็ได้แต่ด้วยความรีบขั้นสูงของพระราชานะครับหลังจากการทดสอบที่พลาดรอบนั้นไปก็ถึงวันออกเรือจนได้วันที่ทุกคนรอคอยนะครับหลังจากพระราชาเร่งให้สร้างเรือนี้อย่างหนักพวกเขาใช้เวลาสร้างกันไป2ปีเต็มๆในการสร้างเรือรบที่เดือดที่สุดในโลกพร้อมจะไปถล่มศัตรูอย่างไม่ไว้หน้าประชากรสวีเดนหลายพันคนนะครับก็ออกมาดูการออกเรือครั้งยิ่งใหญ่ครั้งนี้พร้อมหน้าพร้อมตากันนะครับที่สต็อกโฮล์มถึงเวลาที่สวีเดนจะชนะการต่อสู้ทางทะเลบ้างแล้วแต่พอเรือนะครับได้ออกไปแป๊บเดียวนะครับไม่กี่นาทีเท่านั้นเองลมพัดที่แรงเกินไปนิดนึงนะครับทำให้เรือเนี่ยที่มันไม่ค่อยสมดุลอยู่แล้วเนี่ยเอนไปด้านข้างแล้วพอมันเอนไปเยอะเกินนะครับน้ำมันก็เลยเข้าทางหน้าต่างปืนใหญ่ได้ทำให้เรือเนี่ยจมลงจนได้ สิ่งที่ทำให้มันยิ่งเศร้านะครับคือเรือมันออกไปได้แค่ไม่กี่นาทีเท่านั้นเองมันแปลว่าเรือเนี่ยมันก็เลยจมต่อหน้าคนดูทุกคนที่มาดูเชียร์เรือลำนี้กันนะครับทำให้เป็นหนึ่งในสิ่งที่น่าอายที่สุดในประวัติศาสตร์ของสวีเดนเลย หลังจากนั้นประมาณ 300 ปีนะครับเทคโนโลยีเราก็มาไกลมากพอ พวกเขาก็เลยสามารถดึงเรือลำนี้กลับขึ้นมาจนได้ และด้วยความโชคดีหลายประการนะครับทำให้เรือเนี้ยยังสภาพดีอยู่เหมือนเดิมประมาณ 95% เลย แต่ถึงกระนั้นก็เถอะนะครับแทนที่เขาจะเอาเรือนี้กลับไปพยายามแล่นอีกรอบหนึ่งสวีเดนก็เลยตัดสินใจเอาเรือนี้ไปใส่พิพิธภัณฑ์ดีกว่า คิดค่าเข้าสักหน่อย เสียตังค่าสร้างเรือไปเยอะแล้วนะครับต้องเอาเงินกลับมาสักทางบ้าง ซึ่งผมก็เป็นหนึ่งในคนที่เสียค่าเข้าแล้วก็ไปดูมาแล้ว ดูจาก footage ที่โชว์ในคลิปนี้ได้นะครับ บางอันผมเป็นคนถ่ายมาเอง เอาจริงๆเรือนี้ในชีวิตจริงก็คือ พอเห็นแล้วมันใหญ่มากๆ แล้วก็ get เลยทำไมมันจม เพราะมันใหญ่ในด้านความสูงอ่ะเยอะเกินไปมากๆ แค่เห็นก็รู้สึกว่าน่าจะโคลงเคงไม่ไหวแน่นอน ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้มาถึงจุดนี้นะครับ ถ้ามีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดหรืออยากเสริมอะไรยังไงก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลย ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้เราอย่างเช่นเคย ไว้เจอกันอีกทีคลิปหน้าวันพรุ่งนี้นะครับ บ๊ายบาย